สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงส้มไข่เจียวชะอมค่ะพี่น้องเป็นเมนูที่เยาบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเมนูที่หลงที่ลืมไปเลยค่ะ พี่น้อง <laughs> หนึ่งก็คือว่าชะอมมันค่อนข้างสิแพงเนาะค่ะแล้วก็คิดบ่ถึงเมนูนี้ค่ะ พี่น้องเผอิญไปถือชะอมถูกๆมากค่ะมื้อนี้ค่ะ พี่น้องก็เลยมาคิดออกว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูนี้ให้เบิ่งจักเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือน้ำบักกูดเด้อค่ะ น้ำบักกูดนี่พี่น้องบ่จำเป็นต้องใส่ก็ได้แต่เผอิญเจ้ามีหน่วยหนึ่งเหลือเสียดายมันก็เลยจะมาคั่นใส่เนาะค่ะหนึ่งก็คือชะอมอ่อนๆค่ะเดี๋ยวเฮาสิมารูดให้เบิ่งเนาะค่ะน้ำบักขามเปียกค่ะเอาทั้งเนื้อค่ะ พี่น้องแล้วก็น้ำพริกแกงส้ม อันนี้คือเย้าเอาแบบสำเร็จรูปเด้อค่ะเพราะว่าเย้าเฮ็ดตำบ่เป็นค่ะ และนี่ก็คือกุ้งห้าตัวค่ะล้างทำความสะอาดอย่างดี แล้วก็ไข่สี่ฟองนะคะ มาค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลงมือ ลอกชะอมให้เบิ่งค่ะ พี่น้อง ไข่เจียวชะอมของเหย้านี่ค่ะชะอมนี่จะบ่เฮ็ดเอ่อเป็นสิ่นจังซี่เลยเด้อค่ะ พี่น้องนี่ค่ะสิบ่เอาจังซี่เลยบางคนจะเอาจังซี่เลยค่ะ ของเหย้านี่สึรูดเนาะค่ะนี่ค่ะ วิธีรูดชะอมให้มันออกค่ะ บางคนก็สิว่าเอ๊ะเฮ็ดจังไดมันค่อยสิออกให้ก้านมันแข็งค่ะ ให้รูดลงเลยค่ะรูดย้อนสอนลงคือเฮาขี่รถย้อนสอนสิล่ะค่ะ พี่น้องนี่ค่ะย้อนสอนลงสิค่ะ นี่ค่ะของเหย้านี่สรูดแบบนี้ จนเบิดสุอันค่ะพี่น้องหลังจากนั้นก็จะเอามาสับให้ละเอียดเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าสิแกงให้แซ่บนะคะ พี่น้องบ่ต้องสับเด้อค่ะ แต่ว่าอยู่นี่มีแต่ผู้เฒ่านะคะ ถ้าจะเอาจังซี่เลยก็สิติดคอเพิ่นค่ะ หลังจากเหย้ารูดแล้วเรียบร้อยได้จะพามาสับให้เบิ่งค่ะ หลังจากเหย้าแกะแล้วนะคะ พี่น้องก็จะเอามาซอยหรือสับก็ได้ค่ะ พี่น้องให้มันละเอียดจังซี่ค่ะ นี่ค่ะ การกินเนาะค่ะพี่น้องของแต่ละคนแต่ละบ้านก็บ่คือกันเนาะค่ะเฮาก็เฮ็ดตามใจเฮาค่ะมักจังไดก็เฮ็ดจังซั่นเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็เฮ็ดตามใจเจ้านายค่ะเพิ่นมักแบบจังซี่ก็ต้องสับให้เพิ่นจังซี่ค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็เอามาตีใส่กับไข่ค่ะ นี่ค่ะ ตีไข่ใส่ลงไปไข่สี่ฟองเลยค่ะ พี่น้อง ไข่นี่บ่ต้องใส่อีหยังเลยค่ะบ่ต้องใส่น้ำปูน้ำปลาชูรสบ่ต้องค่ะ ตีให้แตกพอแตกบ่ต้องตีให้ขึ้นฟูค่ะ เอาพี่น้องอ๋อเห็นละ หลังจากนั้นค่ะ เอาชะอมใส่ลงไป แค่นี้ละค่ะพี่น้องคนให้เข้ากันแล้วก็เอาไปทอดจ้า จากนั้นค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พี่น้องอย่าใส่หลายด้วยค่ะอันนี้ยังบ่ได้แนมเมื่อกี้ค่ะ ใส่ให้พอดีพอดีค่ะเขาจะทอดสวยงามนะคะ พี่น้องใส่น้ำมันลงไปแล้วเอาไข่ลงไปเจียวค่ะ ทดสอบค่ะทดสอบว่าน้ำมันหอนยังค่ะ โอ้ยพี่น้อง มัวแต่แนมกล่องน้ำมันเครื่องกระทะอย่าอย่าเฮ็ดให้เย้าเด้อค่ะบ่จำเป็นต้องน้ำมันหลายสิค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้ทิ่มดอกค่ะหลังจากนั้นก็สิเก็บไว้ ที่เหลือน้ำมันนะคะ นี่ค่ะทำให้ไข่หนานุ่มแล้วก็จิ้มลงไปค่ะ นี่ค่ะ ปกติเนี่ยค่ะพี่น้องอยู่นี่เขาเจ้าสิบ่มักไข่ฟูแบบนี้ด้วยค่ะแต่ว่ามื้อนี้ใส่น้ำมันหลายมันก็เลยขึ้นฟูค่ะ ไข่แตกแบบนี้บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องบ่ต้องตกใจเด้อเฮาก็จะเอามาหั่นสี่เหลี่ยมอยู่นะคะพี่น้องนี่ค่ะเจียวไปเรื่อยๆจนสุกค่ะพี่น้องเอามาพักไว้ให้หายร้อนจ้าหลังจากเยี่ยวหั่นแล้วเรียบร้อยค่ะจะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะส่วนชิ้นนะคะพี่น้องจะเอาชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยเดี๋ยวแต่เฮาด้วยค่ะเอาเท่าที่เราพอใจนะคะทีนี้สภาพมาเฮ็ดน้ำแกงส้มค่ะก่อนอื่นจ้าใส่น้ำพริกแกงส้มลงไปเลย ค่ะอยู่นี่บ่กินเผ็ดปานใดก็จะใส่ประมาณนี้ละค่ะพี่น้อง ขอขยับขากล่องนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณซ้ำหนึ่งนี่แหละค่ะพี่น้องเอาง่ายๆ คือสบได้หลายดอกซ้ำเดียวนี่แหละ ละลายน้ำพริกแกงส้ม หลังจากนั้นค่ะเติมน้ำลงไปอีกค่ะ ประมาณนี้ละค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่น้ำมะกรูดลงไปค่ะ น้ำมะกรูด ตามด้วยน้ำมะขามค่ะ น้ำมะขามจะเอาทั้งเนื้อด้วยค่ะพี่น้องทั้งเนื้อมาเลยค่ะ ใส่ไปสามทัพพีสามช้อน ตามด้วยผงปรุงรสจ้า เสียงหมอเขาด้วยค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลา ใส่ลงไป อันนี้คือว่ายอดสุปรุงรสก่อนเลยค่ะปรุงรสให้แซ่บให้ยังก่อนค่ะค่อยเอาไข่เจียวชะอมลงไปคนๆแล้วก็ปิดไฟค่ะพี่น้องเพราะว่าเราต้องการให้ชะอมมันเป็นสีตายหนึ่งนะคะตามด้วยน้ำตาลทราย ให้มันออกเปรี้ยวหวานเค็มด้วยจ้ะ นี่ค่ะ ให้น้ำตาลละลายสักหน่อยหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นชิมรสค่ะ ใส่บะกรูดลงไปหอมหวนๆพี่น้องเข้ากันอยู่ตัวละค่ะ ใส่น้ำบักขามอีกจักหน่อยนึงค่ะเพราะว่ามันบ่ค่อยเปรี้ยวใส่อีกจักซอนอันนี้คือถ้าพี่น้องบ่มักส้มบ่มักเปรี้ยวคือบ้านเหย้าก็บ่ต้องใส่ปานนี้เด้อค่ะพี่น้องให้ปรับเอาค่ะนี่จ้ะหลังจากนั้นค่ะ ใส่ไข่เจียวลงไปแล้วก็ตามด้วยกุ้งสด กุ้งสดห้าตัว ใส่เพราะเป็นกระไซค่ะบ่บ่เน้นกุ้งนะคะพี่น้องจะเน้นไข่เจียวค่ะหลังจากนั้นตั้งน้ำให้เดือดค่ะเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องให้กินไข่เจียวแกงส้มไข่เจียวชะอมนะคะให้กินแบบว่าหม้อไฟด้วยค่ะหอมๆสดนี่แซ่บของคอเลยค่ะสอนกล้องออกจักหน่อยนึงค่ะเอาละค่ะพี่น้องรอให้กุ้งสุกค่ะกุ้งสุกปิดไฟกินได้เลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะง่ายมากค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่มักชะอมสุกก็นี่ก็ต้มได้อีกนะคะแต่สำหรับบ้านเหย้าสำนีโอเคเลยค่ะพี่น้องมาค่ะเดี๋ยวจะไปตั้งหมองมีไฟแจ้งก็นี่ให้เบิ่งค่ะแล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะแกงส้มไข่เจียวชะอมนะคะพี่น้องใส่กุ้งสดค่ะ สามสี่ โตค่ะพี่น้องนี่ค่ะรสชาติจะออกเปรี้ยวหวานเค็มนะคะพี่น้องแซ่บแซ่บหอมชะอมหวนๆค่ะเฮ็ดประมาณจานชามเดียวด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่าชะอมบ่หลายนะคะก็จะได้ประมาณชามนึงกำลังคลุกคลิกกำลังพอดีกินเนาะค่ะพี่น้องวิธีทำก็บ่ยุ่งยากค่ะเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะผู้ใดมักชะอมเป็นชิ้นก็บ่ต้องสับคือของเหย้าเด้อค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดได้เบิ่งแต่ต้นคลิปสิฮู้ว่าชะอมนี่เหย้าสามารถสับให้มันละเอียดอีกรอบนึงนะคะค่อยเอามาแกงค่ะพี่น้องเนาะค่ะเป็นเมนูง่ายๆอากาศหนาวๆเย็นๆเนาะค่ะกินแกงส้มไข่เจียวชะอมหม้อไฟค่ะพี่น้องสุดยอดเอาอยู่เลยนะคะแซ่บค่ะพี่น้องก็ไฟมันเหลี่ยมแป๊บนึงจะอวยหาทางไฟก่อนขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะเขามาบอกนัวหัวมวนนะคะพี่น้องมื้อนี้พามากินแกงส้มไข่เจียวชะอมกุ้งสดค่ะเป็นเมนูหนาๆเข้ากันแห้งค่ะพี่น้องมาค่ะมาสดให้มันของข้อในกันแซ่บๆจ้า